สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ติดตั้ง Windows 11 นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีบัญชี Microsoft นะครับ เพราะว่าบางทีมันก็จำเป็นนะครับ เราลงให้คนอื่นแบบนี้นะครับ ลงให้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ นะครับ ถ้าบังคับให้ใส่บัญชี Microsoft เราก็ใส่ของเราไปนี้มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นนะครับมันก็จำเป็นต้องไม่มีนะครับ ซึ่งวิธีการต้องใช้โปรแกรม Rufus นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ถึงเวอร์ชัน3.20 นะครับ คุณก็คลิกเลยนะครับ คลิกตัวนี้เลย จากนั้นนะครับผมก็จะได้ไฟล์มา ไฟล์ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ จากนั้นทำยังไงนะครับ ให้ไปเตรียมไฟล์ ISO ของ Windows นะครับ คล้ายๆประมาณนี้นะครับ นี่ครับของผมเป็น Windows 11 ตัวนี้เป็นไฟล์ ISO มานะครับ ก็ไปโหลดมานะครับ วิธีการโหลดหากทำให้เป็นนะครับ หากทำไม่เป็นก็จะแนบลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ หากทำเป็นก็ไปเตรียมไฟล์นี้มานะครับ จากนั้นนะครับ ทำการเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้แฟลชไดรฟ์ในการเขียนนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะนำเอาไฟล์นี้ไปทำการอัปเกรดก็ได้นะครับ ไปทำการ ติดตั้ง แบบ Clean Install นะครับ ก็ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่สะดวกเลย นะครับ แต่เราจะใช้แฟลชไดรฟ์นะครับในการ ช่วยในการติดตั้งนะครับเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ เมื่อผมเสียบเข้าไปแล้วครับ ผมก็รัน Rufus ตัวนี้นะครับ Rufus หรือ Rufus นี่แหละ นะครับรันในโหมดแอดมินนะครับจะถาม yes ให้ตอบ yes นะครับ ตรงข้างบนนะครับ เลือกแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบเข้าไปนะครับ ซึ่งปกติก็เลือกให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี้นะ ตรง ISO image นะครับ ก็กด select นะครับ แล้วก็เลือกไปหาไฟล์ Windows ของเรานะครับ ที่เป็นไฟล์ ISO ที่เราโหลดมานะครับ ที่ผมบอกว่าให้ไปเตรียมไว้นะครับ นี่ก็เลือกไปนะครับ มันอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ก็ Open เลยนะครับ เลือกไฟล์ Windows ที่เราโหลดมานะครับ แต่ภาษาในการโหลด Windows ย้ำนะครับ ถ้าจะทำการอัปเกรดนะครับ เครื่องของเราถ้าเครื่องของเราภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ให้โหลด Windows 11 ภาษาไทยมานะครับ เพราะว่าถ้าอัปเกรดแล้วเนี่ยถ้าเลือกภาษาไม่ตรงมันจะไม่ให้เลือกเก็บข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นไฟล์มันจะหายนะครับ ไฟล์ต่างๆ โปรแกรมต่างๆ มันจะหายไปนั่นเองนะครับ ถัดมาครับ ถัดมาก็มันจะมีโหมดให้เลือกนะครับ partition ตัวนี้นี่มี 2 โหมดนะครับ มี MBR กับ GPT นะครับ แต่ละเครื่อง BIOS มันไม่เหมือนกันนะครับ บางรุ่นก็รองรับ UEFI นะครับ บางรุ่นก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมใช้วิธีการแบบนี้ อันที่ 1 คือผมลองทดสอบเลือกแบบ GPT ก่อนนะครับ เลือกแบบ GPT แล้วก็ทำการเขียนนะครับ ตัวนี้พูดให้ฟังล่วงหน้าก่อนนะครับ GPT ทำการเขียนถ้าสมมุติว่าเราไปบูตแล้วนะครับ ไปบูตแล้วมันไม่เจอแฟลชไดรฟ์นะครับ ก็ให้ทำใหม่นะครับทำกระบวนการนี้ใหม่โดยจากเลือกจาก GPT เป็น MBR นะครับ เครื่องของเราไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งแหละมันจะ support กันนะครับ ไม่ GPT ก็ MBR นะ นะครับทำ เลือก GPT ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ลองเขียนดูนะครับ ถ้าเขียนแล้วมันยังบูตไม่เจอหาแฟลชไดรฟ์ไม่เจอนะครับ BIOS หาไม่เจอนะครับ ไม่บูตให้ก็ให้เปลี่ยนนะครับทำใหม่ก็เป็น MBR นะครับ ก็แนะนำไปก่อนนะครับ จากนั้นทำอะไรต่อนะครับ ก็กด Start นะครับ กด Start นะ ปึ๊บเข้าไปนะครับ ก็จะมีให้เลือก 2 อันก็คือเขาเลือกให้อยู่แล้ว อันที่ 1 ก็คือเลือกนะครับ เลือกสำหรับเครื่องที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ remove ออกนะครับ เห็นไหมถ้าสมมติว่าเครื่องของเราผ่านเกณฑ์อยู่แล้วก็ติ๊กตัวนี้ออกนะครับ ถ้าจะเอาไปใช้กับเครื่องที่ผ่านเกณฑ์ แต่ถ้าเครื่องที่สเปคต่ำก็ติ๊กไว้นะครับ ส่วนตัวนี้คือ remove requirement for online Microsoft account นะครับ นี่นะครับ นี่นะ ก็คือเขาจะเอา Microsoft Account ออกนะครับ แต่ในที่นี้คือคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการแบบติดตั้งแบบไม่ล็อกอิน เพราะฉะนั้นก็ติ๊กตามนี้เลยนะครับ จากนั้นกดที่ปุ่มโอเคนะครับ เขาก็จะทำการเขียนลงแฟลชไดรฟ์นะครับ เมื่อทำการเขียนลงแฟลชไดรฟ์เสร็จแล้วนะครับ หากใครที่จะทำการอัปเกรดนะครับ ตัวนี้คือพูดถึงเรื่องอัปเกรดก่อนนะ ไม่ใช่ Clean Install นะครับ ใครที่ทำการอัปเกรดก็แค่เข้าไปในแฟลชไดรฟ์เมื่อกี้นะครับ ก็แค่เข้าไปในแฟลชไดรฟ์แล้วก็ไปรันไฟล์ Setup นะครับ แค่นั้นเองนะครับ เข้าไปในแฟลชไดรฟ์ที่เราเขียนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็รันไฟล์ Setup แล้วก็ติดตั้งทำตามปกตินะครับ ซึ่ง ขั้นตอนการอัปเกรดเนี่ยผมก็มีแนะนำอยู่นะครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างก็แล้วกันว่ากระบวนการอัปเกรดมันติ๊กอะไรตรงไหนยังไงนะครับ ผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะ ถ้าใครจะลงแบบ Clean Install นะครับ ก็จะมีการ restart เพื่อที่จะสั่งให้มันบูตเข้าไปใน USB นะครับ แบบ Clean Install ผมได้ทำคลิปแนะนำไว้แล้วนะครับ ผมจะไม่ทำซ้ำอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ข้างล่างว่าทำยังไงนะครับ การติดตั้งจริงในผมจะสาธิตให้ดูแบบเร็วๆนะครับ มาดูว่าหลังจากผมติดตั้งจริงไปแล้วมันจะทำอะไรบ้างนะครับ มาดูเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่ดูไม่ทันนะครับ มีคลิปสอนที่เป็นแบบช้าๆนะครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ตอนนี้จะทำให้ดูผลลัพธ์ก่อนนะครับผม
น่ารักนะ
หอมมากเลย
อือหือเอาไปแสบหัว เย้ ไม่ จับอะไร ฉันบอกว่า เอาบ่ได้ ฉันบอกว่า